ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ทุกท่าน ในวันนี้ จะได้บรรยาย ถึงมงคลในพระพุทธศาสนาที่เป็นอุดมมงคล ในมงคล 38 ประการ วันนี้ถึงอันดับที่ 14 คือ การทำงานไม่คั่งค้าง งานที่ทำไม่เสร็จตามกำหนด ปล่อยให้คั่งค้างเอาไว้ ท่านเรียกว่างานอากูล หรืองานคั่งค้าง ส่วนงานที่ทำได้ สำเร็จไม่ปล่อยให้คั่งค้างเอาไว้ พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่า อนากุลากัมมันตา แปลว่าการงานที่ไม่อาคูล หรือการงานที่ไม่คั่งค้าง งานที่ทำไว้ คั่งค้างหรือปล่อยไว้ให้คั่งค้าง จัดเป็น อัปมงคล ยิ่งคั่งค้างมากก็ยิ่งเป็นอัปมงคลมาก คือนำความเสื่อมเสียหายมาแก่ตนเอง และส่วนรวมได้มาก เพราะไม่เป็นไปเพื่อความก้าวหน้า แต่เป็นไปเพื่อความหายนะเสียหาย แต่งานที่ทำเสร็จไม่ปล่อยให้คั่งค้างเอาไว้ จัดเป็นงานที่เป็นมงคล คือใครก็ตาม ไม่ว่าทำงานอะไร ถ้าไม่ปล่อยให้คั่งค้างเอาไว้ ผู้นั้นชื่อว่าสร้างมงคลให้แก่ตนทั้งสิ้น คนที่ทำงาน คั่งค้าง มักจะเป็นคนขี้เกียจ ชอบผลัดวันประกันพรุ่ง หรือไม่ก็ชอบรับงานไว้ มากจนเกินไป และไม่ยอมทำหรือทำไม่เสร็จ ทำให้งานเสียหาย หรือเกิดความล่าช้าเสียหายแก่งานที่ตนทำ ไม่ว่างานส่วนตัวหรืองานส่วนรวม เช่น งานราชการเป็นต้น บางคนนี้ตั้งใจว่าจะทำงานให้เสร็จในวันนี้ ก็ทำไม่เสร็จเก็บใส่ตะกร้าไว้ พอวันพรุ่งนี้มาตั้งใจจะทำให้เสร็จก็ไม่เสร็จอีกก็ซ้อนกันไว้ซ้อนกันไว้ เลยหอบไปบ้าน ไปทำที่บ้านต่อ ทำไม่เสร็จหอบมาที่ทำงานอีก เลยเป็นงานอากูลไป คืองานถ้าจะทำให้เสร็จในวันนี้แต่ล่วงวันไป ก็ถือว่าเป็นงานอากูลงานค้างๆ ถ้าจะทำให้เสร็จภายใน กำหนด1สัปดาห์ถ้าเลยสัปดาห์นั้นไปก็ถือว่าเป็นงานอากูล หรืองานที่ต้องการทำให้เสร็จ ในภายใน1เดือน ถ้าล่วง1เดือนไปก็ถือว่างานอากูล ถ้างานที่ต้องการทำให้เสร็จภายใน1ปี ล่วง1ปีไป2ปี3ปีไป ก็ถือว่าเป็นงานอากูล ไม่ได้สร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่ชีวิตได้ ใครที่ทำงานค้างค้าง หรือทำงานค้างไว้มากหรือค้างอยู่เสมอแม้ในปัจจุบัน จะรู้สึกหนักใจ ไม่สบายใจ เพราะทำงานไม่ก้าวหน้า บางครั้งงานก็เสีย หรือไม่ทันการ บางครั้งก็ทำให้งานของคนอื่น ที่เกี่ยวข้อง ต้องพลอยล่าช้าและเสียหายไปด้วย เหมือนกับรถติด คือถ้ารถคันหน้า ไม่เคลื่อนที่ หรือวิ่งช้า รถคันหลังๆก็ติดเป็นแถวไปด้วย เหมือนอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในกรุงเทพของเรา ฉะนั้น ท่านจึงเรียกงานที่ค้างค้างนี้ว่าเป็นอัปมงคล เพราะเป็นไปเพื่อความเสียหาย ทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่น ค่าของคนท่านกล่าวว่าอยู่ที่ผลของงาน หากปล่อยงานให้ค้างค้างก็เท่ากับว่ากำลังทำลายค่าของตัวเอง เพราะฉะนั้นใครทำงานค้างค้างมากแสดงว่าค่าของตัวเองนั้นลดน้อยลงไปมาก แต่ถ้าทำงานไม่ค้างค้างมีงานก้าวหน้าขึ้นแสดงว่าชีวิตนั้นมีค่าขึ้นมีมงคลขึ้น เหตุที่ ทำงานให้ค้างค้าง มีสาเหตุหลายอย่าง เหตุที่ทำงานให้ค้างค้าง ท่านกล่าวว่ามาจากเหตุ4ประการ คือ5ประการ คือ1ทำงานไม่ถูกการ 2ทำงานไม่เป็น หรือทำไม่ถูกวิธี 3ไม่ยอมทำงาน ปล่อย ผลัดวันประกันพรุ่ง 3รับงานไว้มากเกินไป 4รับงานไว้มากเกินไป และ 5มักอ้างสาเหตุต่างๆแล้วทำงานในค้างค้าง ข้อที่ 1ทำไม่ถูกการ เช่น เมื่อยังไม่ถึงเวลาทำ ก็ร้อนใจ เมื่อยังไม่ถึงเวลาทำนะ ก็ร้อนใจ ค่อยทำไป เช่น ตอนแดดออก มัวแต่ไปถูบ้าน แต่พอถึงฝนตก กลับไปซักเสื้อผ้า ตากเท่าไหร่มันก็ไม่แห้งสักที เมื่อฝนยังตกอยู่ หรือเมื่อวัยเด็ก ไม่ยอมศึกษาเล่าเรียนชอบเที่ยวเตร่ แต่พออายุมาก ข้าวจะเรียน ก็เรียนไม่ทันเสียแล้ว นี้เรียกว่า ไม่รู้จักการ ประการที่สองทำงานไม่เป็น หรือทำงานไม่ถูกวิธี ทำผิดขั้นตอนทำผิดลำดับ เช่นจะทำความสะอาดบ้าน ก็ไปถูไปกวาดที่พื้นก่อนพอกวาดเรียบร้อยเสร็จแล้วไปปัดกวาด ข้างบน ฝุ่นผงต่างๆก็ตกลงมาลงบนพื้น ก็ทำให้กวาดกันใหม่อีก นี่เรียกว่าทำงาน ไม่เป็นทำงานไม่ถูกวิธีไม่เสร็จสักทีหนึ่ง สามไม่ยอมทำงาน คือชอบผลัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำเลยค่ำไปเลยหมดเวลาไปเลย นะ ว่าคอยทำเมื่อนั้นเมื่อนี้ ยิ่งปล่อยนานวานไปงานก็ยิ่งคั่งค้างมากขึ้น งานที่คั่งค้างเกิดจากการ ผลัดวันประกันพรุ่งนี้ มีมาก มีค่อนข้างมากทีเดียว บางคนมากจนเลิกทำไปเลย คือทิ้งงานไปเลย แล้วบางคน พอจะ รื้อฟื้นงานขึ้นมาทำใหม่ ต้นตอต้น ปลายมันอยู่ตรงไหนเสียแล้ว ค้นหาโดยเฉพาะบัญชีเช่นเรื่องบัญชีการเงินเป็นต้น ถ้าปล่อยค้างๆไว้ไม่รู้บัญชีนั้นไปตกอยู่ที่ไหนใครเก็บไว้หรือหายไปไหนยุ่งแล้ว เพราะงานมันค้างๆไป แล้วก็ งานที่ค้างๆมากนี้ มันทำให้หนักใจขึ้นท่านเปรียบเหมือนดินที่พอกหางหมู ถ้าใครเคยเลี้ยงหมู หรือไม่เคยเลี้ยงแต่ได้ไปดู หมู <coughs> ที่มันตีปลัก ในน้ำ ในปลักน่ะ แล้วก็ดินก็พอกก็ทีละนิดแต่นิด ตอนพอกทีละนิดมันก็ คล่องตัว พอกเข้ามากข้าวมากข้าวเป็นก้อนใหญ่ก็เอา หมูนั้นก็ จะกระดิกหางก็ไม่ได้แล้วตัวเองก็หนักจะนอนก็ลำบากจะเดินก็ลำบาก คนที่ทำงานคั่งค้างมากก็เหมือนกับดินพอกหางหมู คืออึดอัดหนักใจ ประการที่สี่นั้นรับงานไว้มากเกินไป ไม่รู้กำลังของตน อย่างโน้นเขาให้ทำก็รับอย่างนี้เขาให้ทำก็รับ เมื่องานมากเกินไปก็ทำไม่ทันทำสักเท่าไหร่ขยันสักเท่าไหร่ก็ไม่ทัน ทำไม่เสร็จสักทีหนึ่ง เพราะงานมันมากเกินไป ประการที่ห้า มัวหาสาเหตุต่างๆมาอ้างแล้วปล่อยงานในค้างไป เช่นว่าง่วงเหลือเกินนอนซะก่อนเถอะ หรือยังเช้าอยู่ หรือหิวมากไปตอนนี้ นะรอไว้ก่อน หรือหนาวมาก หรือร้อนมากไป แล้วก็ไม่ทำงานปล่อยงานในค้างเอาไว้ บางคนบอกว่าฤกษ์ยังไม่ดีเลยตอนนี้ ค่อยทำให้มันถึงวันฤกษ์ดีก่อน นะพวกที่คอยดูฤกษ์ดูยามนี้ก็มีมาก เลยไม่ทำงานงานก็ค้างแทนที่จะเสร็จในเดือนนี้หรือในปีนี้บางทีก็ไม่ได้ทำบางทีก็ไม่เสร็จไปเลย พระพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ว่า ถ้าเราจะ ทำความดีเมื่อไร ฤกษ์ก็ดีเมื่อนั้น ไม่ต้องรอทำไปได้เลย ดังที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในคาถาชาดกตอนหนึ่งว่า นักขัดตังปฏิมาเนนตังอัตโทบาลังอุปัจจคา อัตโทอัตถัสสนักขตังกิงกริสันติตาลกาแปลว่า ประโยชน์ย่อมล่วงเลย คนโง่ที่มัวถือฤกษ์ยามอยู่ ประโยชน์เป็นตัวฤกษ์ของประโยชน์ ดวงดาวทั้งหลายจะทำอะไรได้ดวงจะทำอะไรได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นแต่คนก็ยังเชื่อดวงอยู่เยอะนะ ทั้งๆที่พระเจ้าตรัสไว้ เมื่อ รอผัดวันประกันพรุ่งเพราะรอฤกษ์ดียามดีอยู่ งานมันก็ไม่เสร็จ ฤกษ์ดีในพุทธศาสนาคือหมายความว่าถ้าทำดีก็ฤกษ์ดีแล้ว ถ้าทำดีเวลาเช้าก็ฤกษ์ดีเวลาเช้าทำดีเวลากลางคืนก็ฤกษ์ดีกลางคืน แต่ถ้าทำไม่ดีเมื่อไหร่ก็ฤกษ์ไม่ดีเมื่อนั้น เพราะนั้น ฤกษ์ในพุทธศาสนานี่หมายถึงว่าการทำดีหรือการทำชั่วต่างหาก ทีนี้ วิธีที่จะทำงานให้เสร็จไวทำยังไง เพราะเราทุกคนนี่ก็อยากจะทำงานให้เสร็จ เพื่อจะไม่ให้เป็นอัปมงคล เพื่อจะได้มงคลในข้อนี้ ตามหลักพระพุทธศาสนานั้น การทำงานให้เสร็จตามเป้าหมายได้ หรือให้ประสบความสำเร็จได้นั้น ผู้นั้นจะต้องมีคุณธรรม4ประการคือมีอิทธิบาท4เราทุกท่านได้เคยศึกษาเรื่องอิทธิบาทมาแล้ว ว่ามีอะไรบ้างในที่นี้จะขอย้ำ เพื่อทำความเข้าใจให้เกิดความสำเร็จในการงาน อิทธิบาท4คือ1ฉันทะ ความพอใจในงานนั้น2วิริยะ ความขยันหมั่นเพียร ในการทำงานนั้น3จิตตะ ตั้งใจ ทำงานนั้น4วิมังสา ความเข้าใจในการทำงานนั้น ข้อแรกฉันทะพอใจ พอใจถ้าเราพอใจแล้วก็อยากจะทำแต่ถ้าไม่พอใจแล้ว ก็ไม่อยากจะทำ เพราะฉะนั้น ต้องสร้างความพอใจขึ้นแม้งานนั้นจะยากพยายามสร้างความพอใจพยายามเห็นคุณประโยชน์เห็นคุณค่าของงานนั้น ก็งานนั้นก็จะต้อง เสร็จได้ขึ้นได้ง่ายเพราะมีความพอใจในงานนั้นแม้จะยาก ขนาดเขาปีนภูเขาหิมาลัยเนี่ย งานมันยากเหลือเกินแต่เขาพอใจอยากจะขึ้นให้ถึงหรือว่าถ้าเป็นคนแรกได้ ถือว่าเป็นคนมีความสำคัญก็พยายามแล้วพยายามอีก เขาก็ขึ้นจนถึงเขา เพราะมีความพอใจ มีความพอใจในเรื่องใดเขาพยายามในเรื่องนั้นเพราะนั้นฉันทะคือความพอใจต้องมี ประการที่สองคือวิริยะ ความเพียรหรือความแข็งใจ ในสิ่งนั้น วิริยะ ถ้าเรามีฉันทะแล้วก็ต้องมีตัววิริยะคือความเพียร ตัววิริยะนี้สำคัญมากถ้ามีแต่ความพอใจ ไม่มีความเพียรสักทีหนึ่ง งานนั้นก็ไม่เดิน อย่างเราอยากจะได้งานทำแต่ไม่ไปหางานสักทีหนึ่ง นั่งรออยู่ที่บ้านให้งานมันมา มันก็ไม่ได้ มันก็ต้องมีความเพียร เราอยากจะหุงข้าว แต่ว่าไม่หุงก็อยากให้ข้าวสุกข้าวมันก็สุกไม่ได้ เพราะนั้นจำเป็นจะต้องมีความเพียร แล้วในการมีความเพียรนี้เราจะต้องมีขันติเป็นตัวนำด้วย ขันติคือความอดทนนะ คนที่จะทำงานนี้จะต้องมีขันติคืออดทนต่อความลำบากกรากกรำในการทำการงาน มองชีวิตของตัวว่าเหมือนต้นหญ้า คือต้นหญ้านั้นถูกแดดถูกฝนหญ้านั้นมันก็ไม่บ่นเลย ฮะชีวิตของคนที่ทำงานก็เหมือนกัน แม้จะประสบความลำบากก็ไม่ท้อถอย บุกบั่นไป ต้องมีวิริยะ แต่ประการที่สามมีจิตตะคือใฝ่ใจ มีจิตใจจดจ่อมีความตั้งใจ ที่จะทำจริงๆไม่ลืมคือบางคนนี้ทอดทิ้งงานไปจนลืมงานไปเลย แต่บางคนนั้นเขามีจิตใจจดจ่อจนฝันถึงงานนั้นๆนะ เพราะนั้นเมื่อมีจิตใจจดจ่อมีจิตใจฝักใฝ่ในงานนั้นอยู่ งานนั้นก็ จะเสร็จไวขึ้น แม้จะค้างไปบ้างก็ไม่นานจนเกินไป เพราะใจมันเตือนอยู่เรื่อย ว่ายังไม่เสร็จจะต้องทำให้เสร็จเพราะมีคุณค่า และประการสุดท้าย คือ มีวิมังสา ความเข้าใจในการทำงานนั้น สุดยอดของวิธีทำงานได้สำเร็จอยู่ที่อิทธิบาทข้อสุดท้าย คือวิมังสานี่เอง ได้แก่ทำงานด้วยการใช้ปัญญาด้วยการใช้สมองคิด ไม่ใช้สักแต่ว่าทำ คนเราแม้จะรักงานสักแค่ไหน บากบั่นสักปานใด หรือเอาใจใส่อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าขาดปัญญาพิจารณาแล้ว ผลที่สุดงานจะต้องค้างจนได้ ถ้าขาดปัญญาเนี่ย เพราะแม้ว่าขั้นตอนของการทำงานจะสำเร็จไปแล้วแต่ผลงานไม่เรียบร้อย ต้องทำงานใหม่อยู่ล่ำไป นี่คือขาดการใช้วิมังสาวิมังสานี่คือตัวปัญญานี่เอง ใช้วิจัยวิจารณ์พิจารณาใคร่ครวญสอบถามท่านผู้รู้ปรึกษาหารือ จนงานนั้นเกิดความสำเร็จขึ้นได้ อีกประการหนึ่งคนทำงานที่ไม่ใช้ปัญญา ไปทำงาน ไม่รู้จักเสร็จสักทีหนึ่ง แม้จะพยายามทำให้เสร็จ ก็ไม่เสร็จ เพราะขาดวิมังสาหรือขาดปัญญา หนักเข้าตนเองก็กลายเป็นทาสของงาน เข้าตำราที่ว่า ผีจัดระเบียบ ท่านทั้งหลายบางท่านเคยได้ฟังนิทานเรื่องผีจัดระเบียบ แต่บางคนเรียกเรื่องนี้ว่าเปรตจัดระเบียบ แต่เท่าที่อาตมาได้ฟังมาก็มีทั้งสองอย่าง เรื่องผีจัดระเบียบ ก็บอกว่ามีศาลาอยู่แห่งหนึ่งริมทาง นะฮะ ในต่างจังหวัด เป็นที่พักของคนเดินทางเวลารอนแรมมาในเวลากลางคืน ก็คนก็มาพักกันหลายคนที่ศาลานั้นในเวลากลางคืน มีผีตนหนึ่งได้รับบัญชาจากหัวหน้าบอกว่าให้จัดระเบียบคนที่มานอนที่นี้ พอคนมานอนหลับแล้ว ผีจัดระเบียบนั้นก็ลงมาทันที เอ๊ะมันนอนทำไมมันไม่เท่ากันเนี่ยนะหัวมันไม่เท่ากันเนี่ยนะ ก็ดึงหัวให้มาให้เท่ากันทั้งหมดแล้วไปดูที่เท้า เอ๊ะมันไม่ตรงกันดึงที่เท้าอีก ดึงที่เท้าอีก แล้วไปหันไปดูที่หัวเอ๊ะมันไม่ตรงกันอีกนี่ที่หัวนี่ไปดึงที่หัวอีก เวียนมาเวียนไปอย่างนี้ไม่เสร็จสักทีนี่ ทำไมจึงไม่เท่ากันเพราะคนมันเตี้ยมันสูงไม่เท่ากันนะ ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาเลย คนที่นอนก็ไม่เป็นอันหลับอันนอนทั้งคืน เพราะผีมันดึงหัวดึงเท้าอยู่ตลอด คนที่ไม่ใช้ปัญญาพิจารณาก็เป็นประเภทนี้คือแบบผีจัดระเบียบชอบระเบียบแต่ไม่รู้ ว่าระเบียบมันจะเข้าได้อย่างไร มันจะเท่ากันได้ยังไงคนสูงคนเตี้ยดึงไปดึงมาก็เสียเวลา อีกประการหนึ่งงานจะสำเร็จได้ ก็ต้องทำไม่จับจด ไม่ทำงาน มากอย่างในขณะเดียวกัน ถ้าทำงานจับจดงานจะไม่สำเร็จสักอย่างหนึ่งจะค้างอยู่ทุกอย่าง คือบางคนนี่ ทำหลายอย่างเดี๋ยวจับงานโน้นนิดจับงานนี้หน่อย เดี๋ยวจะไปปลูกผักเดี๋ยวจะ ไปค้าขายเดี๋ยวจะไปเย็บเสื้อผ้า เลยไม่เสร็จสักอย่างนึงเหมือนคนอ่านหนังสือมีหนังสือหลายเล่มอ่านทุกเล่ม แต่ไม่ได้จบสักเล่มหนึ่ง นะ ไม่ได้จบสักเล่มหนึ่ง บางคนจริงเขาอ่านไม่จบแต่เขาเลือกอ่านเอาที่จำเป็นแต่บางคนอยากจะอ่านให้จบทุกเล่มมันน่ะแต่ไม่จบสักเล่มหนึ่งเพราะจับจด อย่างนี้งานก็คั่งค้างไม่สำเร็จ การที่จะงานจะทำได้สำเร็จได้นั้นต้องทำไม่จับจดทำจริง ทำติดต่อกัน อาตมาเองถือสุภาษิตในข้อนี้อยู่เสมอว่าถ้าทำงานอันใดแล้ว อยากทำให้มันเสร็จเป็นอย่างๆไป มันก็จะ เกิดความสำเร็จขึ้นได้ถือสุภาษิตบทดอกสร้อยบทหนึ่งซึ่งเคยท่องตั้งสมัยเป็นเด็กๆโน้น บทดอกสร้อย ที่ว่า จะทำไรทำจริงตามกำหนดไม่จับจดผลผลิตสถิตเสถียร จะค้าข้าวข้าวทั้งนั้นเป็นบั้นเกวียน จะเล่าเรียนเรียนขยันให้มั่นคง ทำโน้นนิดทำนี้หน่อยจะพลอยยุ่ง ที่หมายมุ่งก็จะบิดผิดประสงค์ จับให้มั่นขั้นให้ตายหมายให้ตรง ปักใจตรงเป็นประกันนั่นแหละดี คือเอาให้มันเป็นอย่างๆให้มันสำเร็จเป็นอย่างๆไม่ใช่ทำโน้นนิดทำนี้หน่อยก็ทิ้งไปเต็มไปหมดเลย บางทีทั้งบ้านเลยไม่สำเร็จสักอย่างหนึ่ง นะเพราะ จับจด การทำงานที่จะไม่ค้างค้าง จะไม่จับจดและก็ต้องทำให้เสร็จเป็นอย่างๆไป ทีนี้ การทำงานที่เป็นเหตุให้ค้างค้างมันเกิดจากอุปสรรคทุกคนมันมีอุปสรรค ถ้าอุปสรรคเกิดจากการเจ็บป่วย หรืออุปสรรคเกิดจากอุบัติเหตุ ทางด้านถนนหนทาง หรือว่าน้ำท่วมไฟไหม้อันนี้ก็สุดวิสัย แต่ถ้าอุปสรรคที่เราสร้างขึ้นเองนี่ อันนี้ ถ้าเราไม่แก้ก็ถือว่าเป็นอัปมงคล อุปสรรคที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง นะเป็นสิ่งที่ขัดขวางความสำเร็จของการงานทำให้งานคั่งค้าง ได้แก่อบายมุข6ประการ อบายมุข6พวกเราเคยได้ยินมาแล้วว่าอบายมุขคืออะไรขอย้ำในที่นี้ว่าอบายมุขแปลว่าทางแห่งความเสื่อม อบายแปลว่าเสื่อม มุขแปลว่าทาง ทางแห่งความเสื่อม แต่คนก็ชอบแปลกนะ ทั้งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเสื่อม ยกตัวอย่างอย่างการพนันเนี่ยนะ อย่างการพนันนี่ โดยเฉพาะซื้อหวยซื้อเบอร์ทั้งใต้ดินและของรัฐบาล ก็ยังชอบกัน แล้วก็บอกว่า นี่ทางรวยมีอยู่ทางนี้ ความพยายามอยู่ที่ไหน ผลสำเร็จอยู่ที่นั้น ไปถือสุภาษิตอย่างนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นทางแห่งความเสื่อม แต่คนเป็นอันมากคิดว่านี่แหละทางแห่งความสำเร็จแล้ว คือเป็นการค้านต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า คนที่ติดอยู่ในอบายมุขทั้ง6ประการนี้คือติดในเรื่องอะไรบ้าง ที่ทำให้งานเสียนะ 1 ดื่มน้ำเมา ดื่มน้ำเมา เดี๋ยวนี้นอกจากน้ำเมาแล้วยังมีของเสพติดไอ้โทษต่างๆอีกเยอะ ที่จะทำให้งานเสียสุขภาพเสีย 2 เที่ยวกลางคืน คือเที่ยวแล้วมันก็ง่วงอ่ะ แล้วก็อาจจะไปเสียการเสียงานเสียสุขภาพไปอีก เพราะเที่ยวทุกคืนไม่ใช่เที่ยวคืนเดียว 3 เที่ยวดูการเล่นเป็นนิด คือเขามีเล่นที่ไหน หนังที่ไหน ละครที่ไหน เทิดเทิงที่ไหน ดนตรีที่ไหน ไปทุกงานเลย งานที่ทำไว้ก็ค้างหมด ประการที่4เล่นการพนัน คือแทนที่จะไปทำงานก็พอไปติดในวงการพนันอยู่ก็ไม่ยอมถอยแล้ว แล้วก็ตาสว่างด้วย อยู่ในวงการพนัน ก็ทำให้งานเสียไป ประการที่5คบคนชั่วเป็นมิตร คือผู้ใดก็ตามถ้าไปคบคนชั่วคนพาล คนเสียเข้าไปแล้ว เขาก็นำไปในทางที่เสีย นำในทางที่ผิด งานที่จะทำให้เจริญก้าวหน้าก็เสียไปด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อคบพาลพาลพาไปหาผิด ก็ไปหาในทางที่เสื่อมเสียไป ประการที่6เกียจคร้านทำการงาน อันนี้แน่นอน คนที่ขี้เกียจในงานย่อมเสื่อมเสียไปได้ง่ายแน่นอน เพราะ ทำให้งานคั่งค้างหรือไม่ยอมทำงานไปเลย ฉะนั้น ผู้ที่หวังความเป็นมงคลแก่ตน จะต้องเว้นอบายมุขทั้ง6ประการนี้ด้วย แล้วการงานจะไม่คั่งค้าง ย่อมจะมีความเจริญก้าวหน้า ในชีวิตของตนได้ เพราะปฏิบัติตามมงคลข้อนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ทั้งจะทำสังคมโดยส่วนรวมให้เจริญก้าวหน้าไปอีกด้วย ดังนั้นพระพุทธเจ้า จึงตรัสว่า งานที่ไม่อากูลคืองานที่ไม่คั่งค้าง เป็นมงคลอย่างสูงสุดประการหนึ่ง การพูดเรื่อง อุดมมงคลพระพุทธศาสนาข้อที่ 14 คือการทำงานไม่คั่งค้างในวันนี้ ก็เห็นว่าพอสมควรแล้ว จึงขอยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญความก้าวหน้าความเป็นมงคล จงมีแด่ทุกท่านผู้ทำงานไม่คั่งค้าง โดยทั่วกันเทอญ